สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวตึ๋งปทุมราชครับมีงัวแม่ลูกมาฝากพี่ฝากน้องครับ เป็นงัวโคมแม่ลูกลูกเพศเมียครับ แม่สูงร้อยสามสิบแปดครับ ลูกเพศเมียวัยเกือบสี่เดือนครับพี่น้องครับสามเดือนกว่าเกือบสี่เดือนครับ เปิดไว้ถึกๆครับมื้อนี้ครับหนึ่งหมื่นเก้าพันครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันครับส่งฟรีได้สองร้อยกิโลเด้อครับ ราคานี้ครับ เป็นราคาลดแลกแจกแถมจากคลิปแรกครับตัวนี้ครับ งามครับ แม่สีม่วงม่วงฟ้าฟ้าๆนั่นสีดยาครับ <laughs> สีสเปรย์ใส่ครับมันนั่นถือรถบ่าวตึ๋งครับลงรถมาครับ ตอนนี้แห้งเศร้าแล้วครับ ลูกงามแห้งครับตัวนี้ครับ ลูกหนาๆลำยาวๆครับ แม่โครงสร้างดีครับ งัวลูกสองครับ ตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองครับ นาเลี้ยงครับหูทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับ เด้อนิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ เขาคอกนี่ปล่อยเข้าได้เลยครับ สามารถปล่อยเข้าได้เลยตัวนี้ครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับโอ้ยให้ลูกดีแห้งครับแม่นี่นาเลี้ยงแม่โครงสร้างใหญ่หนังหนาครับ ลูกเพศดำแม่เพศดำเบิ่งครับลูกครับหมื่นเก้าเท่านั้นพี่น้องซื้อไปมีแต่ได้กับได้ครับโคมนี่ครับบ่บ่มีทางว่าขาดทุนเด้อครับ เด้อโคมนี่ซื้อไปครับจะน้อยลูกเพิ่นก็ใหญ่ครับ แม่ก็สมครับ แม่ก็สิท้อง ลูกก็สิใหญ่เป็นสาว โอ้ราคาหมื่นเก้าครับ แถมส่งฟรีให้อีกครับ คุณพ่อคุณแม่เห็นคลิปนี้ครับ อย่าตัดสินใจยากครับ โทรสั่งกับบ่าวตึ๋งเลยครับไผมักเลี้ยงงัวฮู้ครับ แนะนำครับตัวนี้ครับ แม่สีข้าวเปลือกครับแม่ครับ เพศดำดีโครงสร้างใหญ่ดีกีบเล็บข้อเท้าหนาดี นมบ่มีติ่งครับน้ำรางสวยน่าเลี้ยงสุดๆ ลูกสาวนี่ดีแห้งลูกสาวครับ แดงเข้ม แดงก็แม่อีกลูกสาวครับ พุ่นนะ นาเลี้ยงครับนาเลี้ยงโคมนี่สนใจโทรมาเลยครับหนึ่งหมื่นเก้าพันส่งฟรีสองร้อยโลครับ เดี๋ยวบ่าวตึงจัดส่งให้เองครับโคมนี่ครับโทรมาเด้อครับเด้อพี่น้องครับโทรมาครับ โทรมาทักไลน์มาก็ได้ครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ครับพิกัดจุบันนวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องครับของงัวบ่าวตึงครับ เบิ้งครับลูกเป็นตาเอาเด้พี่น้องลูกยังกินนมเซยครับ คุณน่ะน้าดีต่างงานตาสะ สนใจโทรได้ครับราคาหมื่นเก้าแม่ลูกลูกเพศเมียขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผม